สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเลขยกกำลังระดับม.ต้นมาฝาก มาดูกันนะคะโจทย์เหล่านี้เนี่ยถ้าเด็กๆได้เรียนเลขยกกำลังมาแล้วเนี่ยมาดูว่าสามารถทำได้ไหมนะคะในแต่ละข้อนะ ข้อแรกเลยค่ะ โจทย์ให้มาแบบนี้นะคะ2ยกกำลัง 4x บวก6ค่ะ กับ8ยกกำลัง 3x บวก4เขาให้หาค่า x ค่ะ นักเรียนจะต้องทำยังไงคะ จะต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อนถูกไหมคะทุกคน เด็กๆเห็นไหมตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น8นักเรียนจะต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอามาปรับเทียบกันได้ เริ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ8ยกกำลัง 3x บวก4เนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว8มาจากไหนคะ8คือ2ยกกำลัง3ได้8ถูกไหมคะ2ยกกำลัง3ได้8แล้วยกกำลัง 3x บวก4อีกทีนึง เพราะฉะนั้นอันนี้คือกระจายเข้าไปแบบนี้นะคะ กระจายเข้าไปแบบนี้ก็จะได้ว่าตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ2กำลังเท่าไหร่คะ3คูณ3เป็น 9x นะคะ3คูณ4เป็น12ทันไหมคะ เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็คือตัวเดิมค่ะ2ยกกำลัง 4x บวก6นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวนี้ฐาน2ตัวนี้ฐาน2ทันไหมคะ ถ้าฐานเท่ากันแล้วตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ สรุปได้เลยว่าข้างบนก็ต้องทำไงกันคะ เท่ากันนะ เราต้องปรับสูตรก่อนเด็กๆต้องจำสูตรให้มันแม่น a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n แบบนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องปรับนะ เหมือน8อ่ะก็คือ2กำลัง3แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3x บวก4เราก็จะต้องกระจายเข้าไปเป็น 9x บวก12แบบนี้อ่ะต่อค่ะ 4x นะคะบวก6ค่ะ เท่ากับ 9x บวก12ค่ะ ย้ายข้างค่ะ 9x ลบ 4x เป็นเท่าไหร่คะ 5x ค่ะ ตัวนี้ย้ายมา6ลบ12เป็นเท่าไหร่คะลบ6ค่ะ ย้ายข้างเห็นไหมคะ ย้าย 4x มาฝั่งนี้ บวกย้ายมากลายเป็นลบ 9x ลบ 4x เป็น 5x บวก12ย้ายไปฝั่งนู้น6กับลบ12เป็นลบ6 x เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ข้อแรก x ได้ลบ6ส่วน5เป็นยังไงบ้างคะทันไหมคะ ตรงนี้ก็คือส่วนของที่มันเป็นคล้ายๆสมการเนาะ เป็นสมการนะคะ ก็สามารถหาค่า x ได้ พอได้นะคะอ่ะไปดูตัวอย่างกันอีกสักข้อดีกว่า อ่ะข้อนี้ค่ะ คูณกันปกติแล้วหลักการคูณกันทำยังไงคะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n คือ a กำลัง m บวก n ใช่หรือไม่ ตัวเนี้ยตรงนี้ก็ a ตรงนี้ก็ a แน่นอนค่ะ เราจับข้างบนไปบวกกัน 2x บวก 2x ลบ4ได้ a กำลัง 4x ลบ4ฝั่งนี้เราจะทำยังไงให้เป็น a เหมือนกันดีคะ a กำลัง0ไงคะ a กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ถูกไหมคะอ้าวคราวนี้ a กับ a เท่ากันคุณครูจับข้างบนมาเชื่อมกันได้เลยค่ะคุณครูก็จะบอกว่า 4x ลบ4นะเท่ากับ0 4x เท่ากับ4 x เท่ากับเท่าไหร่คะ1ทันไหมคะ x เท่ากับ1ทันไหมคะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะทำแบบนี้นะหาคำตอบได้นะคะ อีกสักข้อนะคะเวลาที่เราเจอตัวเลขอะค่ะ9 3 81นักเรียนต้องมีไหวพริบนิดนึงนักเรียนต้องทำไงคะจัดฐานให้มันเท่าก่อนเนาะไม่งั้นมันทำต่อไม่ได้เริ่มนะ9ก็คือ3กำลัง2ตรงนี้ก็คือ3ยกกำลัง 5x 81คืออะไรคะ3กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง x ลบ2ถูกไหมคะ9 9ได้81โยนเข้าไปแบบนี้ก็คือ3ยกกำลังอะไรคะ 4x 4คูณ x เป็น 4x 4x ลบ8นั่นเองทันไหมคะตัวนี้ได้3ยกกำลัง2บวก 5x เท่ากับ3ยกกำลัง 4x ลบ8จับตรงนี้กับตรงนี้มาทำไมกันคะเท่ากันค่ะคุณครูเขียนไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ2บวก 5x เท่ากับ 4x ลบ8โอเคไหมคะ ย้ายมา 5x ลบ 4x เท่ากับลบ8บวก2ย้ายมาเป็นลบ2 5ลบ4เหลือเท่าไหร่ 1x เท่ากับเท่าไหร่คะลบ10ทันไหมคะทุกคน พอได้ไหมคะนะอันนี้ก็คือสมการเลขยกกำลังไม่ยากเลยใช่ไหมคะสามารถหาค่า x ได้แต่ว่าทำไมคะทำฐานให้มันเท่ากันก่อนนะอ้าวทีนี้คุณครูมีโจทย์แบบนี้มาฝากค่ะแบบนี้ค่ะอันนี้มันก็คือจะเริ่มถามว่ายากไหมนิดนึงค่ะนิดนึงไม่ได้ถึงกับยากแต่ว่ามันจะมีทริควิธีทำที่ง่ายๆด้วยนะคะนักเรียนคะทุกครั้งที่ตรงกลางเป็นบวกกับลบเนี่ยคุณแอดอยากบอกเด็กๆว่า มันไม่สามารถจะทำแบบเดิมได้นักเรียนต้องเปลี่ยนแพทเทิร์นในการทำนิดนึง ตัวนี้นะคะ3กำลัง n บวก1ดูไปพร้อมครูนะ3กำลัง n บวก1ครูจะแยกเป็นแบบนี้ค่ะเป็น3กำลัง n คูณ3กำลัง1ตัวแรกสีแดงนะคะอ้าวบวกค่ะบวกเข้าไปตัวนี้นะคะข้างๆคุณครูก็จะทำแบบเดียวกันเป็น3กำลัง n คูณ3กำลังลบ1ทันไหมคะตรงนี้3ยกกำลัง n ลบ1มีค่าเท่ากับ3กำลัง n คูณ3กำลังลบ1ทันไหมทุกคนหารด้วยข้างล่างทำแบบเดียวกันค่ะ3กำลัง n บวก2ถ้าเรากระจายเข้าไปเป็นเท่าไหร่คะ3กำลัง n คูณ3กำลัง2ลบด้วยเหมือนเดิมค่ะ3กำลัง n ลบ2ก็คือเป็นเท่าไหร่คะ3กำลัง n คูณด้วย3กำลังลบ2ค่ะจากนั้นดูวิธีทำต่อนะคะให้นักเรียนดึงตัวประกอบร่วมออกมาค่ะ นักเรียนจะต้องดึง3กำลัง n ออกมาข้างในเหลืออะไรคะ3บวกกับ3กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน3นั่นเองข้างล่างดึง3กำลัง n ออกมาเหลือเท่าไหร่คะ9ลบ3กำลังลบ2ก็คือ1ส่วน9นั่นเอง ตัด และไงต่อคะข้างบนได้เท่าไหร่คะ3บวก1ส่วน3เนาะคุณครูเขียนไปเลยนะข้างบนได้3เศษ1ส่วน3นะคะเขียนไปตรงนี้นะข้างบนได้3เศษ1ส่วน3ก็คือ10เนาะ10ส่วน3ข้างล่างล่ะคะ9 9ลบกับ1ส่วน9ก็คือ8เนาะเหลือ8เศษ8ส่วน9ลบ1ส่วน9ก็คือ8ลบ8ส่วน9ใช่ไหมคะก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ ตัดทอนกันได้ไหมเราไปดูด้วยกันซิตัดทอนกันได้ไหม อ่ะ ข้อนี้นะคะตัดทอนกันได้ไหม9ลบ1ส่วน9นะอันนี้ก็จะเป็น72บวก8ได้เท่าไหร่คะ72 9 8 7 2บวก8เป็น80ส่วน9ถูกไหมคะข้างบนได้เท่าไหร่ทุกคนข้างบนได้10ส่วน3ใช่ไหมคะข้างล่างได้80ส่วน9ดูเฉลยนะคะเวลาหารกับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน3 3 9 10ตัดกันเหลือ1เหลือ8ได้3ส่วน8อันนี้คือวิธีหนึ่งนะคะซึ่งก็ ทำได้อีกวิธีหนึ่งง่ายกว่านั้นมากๆเลยเด็กๆไปดูกันนะคะวิธีที่ง่ายกว่ามี วิธีนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคำตอบคือ3ส่วน8อีกวิธีหนึ่งนะคะให้นักเรียนแทนค่า จริงๆแล้ว n เนี่ยจะเป็นเลขอะไรก็ได้แต่คุณครูแนะนำว่าเลขที่ควรเป็น n ควรเป็นเลข1นะคะมันจะทำให้ได้คำตอบง่ายสุดแล้ว ไปดูกันนะคะขออนุญาตลบตรงนี้นะตะกี้ทำวิธียาวได้3ส่วน8เนาะถ้าเราแทนค่าให้ n เป็น1มาดูนะว่ามันง่ายมากยังไง1บวก1แทน n เป็น1เนาะ n เป็น1 1บวก1เป็น2บวกด้วย1ลบ1เป็น0หารด้วย1บวก2เป็น3แล้วไงต่อคะลบด้วย1ลบ2เป็นลบ1ข้างบนได้9บวก1ข้างล่างได้27ลบด้วยอะไรคะ1ส่วน3โอเคไหมคะ9บวก1เป็น10หารด้วย27ลบ1ส่วน3ก็คือจะเป็นครูเขียนไปตรงนี้นะ26เศษ2ส่วน3หรือก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ80ส่วน3เวลาหารกับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเห็นไหมคะตอบเท่ากัน ตอบ3ส่วน8เท่ากันทันไหมคะทุกคน ตัดทอนกันแล้วเนี่ย10กับ80ตัดกันเหลือ8เนาะคำตอบก็เลยจะเป็น3ส่วน8เท่ากันทันไหมคะก็คือเป็นยังไงคะทำได้2วิธีค่ะย้ำอีกครั้งนะคะเฉพาะตรงกลางเป็นบวกลบถึงจะใช้วิธีลัดแบบนี้ได้นะคะ ไปดูอีกสักข้อข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้ค่ะ ตรงกลางเป็นบวกลบเป็นไงคะคิดลัดได้เลยค่ะงั้นเราไปดูที่มันง่ายก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์ว่ามันจริงไหมไปดูค่ะถ้าเราแทน n เป็น1นะคะเฉพาะตรงกลางโจทย์เป็นบวกลบนะหนูก็จะได้3คูณกับ2กำลัง n ก็คือ2กำลัง1ลบด้วย4คูณกับ2กำลัง n n คือ1เนาะ1ลบ1ก็คือ 0 หารด้วย 2 กำลัง n ก็คือ 2 กำลัง 1 ลบด้วย 1 ลบ 1 เป็น 0 ไปต่อค่ะ 3 2 6 ลบด้วย 4 คูณกับ 2 กำลัง 0 ได้ 1 หารด้วย 2 ลบ 1 ได้เท่าไหร่คะ 2 หาร 1 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 2 ง่ายไหมคะ อันนี้ก็คือใช้วิธีลัดนะคะ ใช้วิธีลัดทำได้เมื่อตอนที่โจทย์ตรงกลางเป็นบวกกับลบ คราวนี้เรามาลองวิธีปกติกันนะคะ ดูว่าได้ 2 เท่ากันไหมนะคะ มาดูนะคะ คุณครูขออนุญาตลบตรงนี้เนอะเพื่อเราจะได้เช็คว่าเอ๊ะมันเท่ากันจริงหรือเปล่านะ ลองตรวจคำตอบว่าได้ 2 เท่ากันจริงไหม ไปดูนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของเราเนาะเริ่มค่ะ3คูณ2กำลัง n ลบด้วย4คูณอะไรคะ2กำลัง n คูณ2กำลังลบ1หารด้วย2กำลัง n ตรงนี้ไม่มีเลขต้องเติมเลข1นะคะ เพื่อตอนดึงตัวประกอบร่วมจะได้ทำได้ไม่ยากแบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นค่ะ2กำลัง n 2กำลัง n เหลือเท่าไหร่บ้างคะตรงนี้ดึง2กำลัง n ออกมาตัวแรกเหลือ3ตัวนี้ค่ะนักเรียน4คูณกับ2กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน2โอเคไหมคะมันตัดกันเหลือ2ลบ2หารด้วย2กำลัง n คูณ1ลบด้วยตัวนี้คืออะไรคะ1ส่วน2ทันไหมเด็กๆดึง2กำลัง n ออกมาแล้วไงต่อตัด3ลบ2ได้1 1หารกับครึ่งหนึ่งเวลาหารกับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเห็นไหมคะ ตอบ2เท่ากันเลยง่ายไหมคะทุกคนพอทำได้ไหมคะก็หวังว่า5ข้อที่ครูเอามาแชร์เนี่ยจะมีประโยชน์กับเด็กๆอยู่ม.ต้นเนาะม.1 ม.2 น่าจะทำโจทย์ลักษณะง่ายๆพวกนี้ได้ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ติดตามไว้ทบทวนได้นะคะฝึกฝนเยอะๆรับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ